เก็บตาม ตังตามหน้าตาครับผม หน้าตาหล่อหน้าตาสวยผมมาเก็บเยอะครับผม ได้แล้วครับสวัสดีครับคุณพี่
เอาเส้นเล็ก
เส้นเล็กเนาะครับผม
ไม่เปลี่ยนได้ไหมหนูเอาบะหมี่ดีกว่า
ได้บะได้ครับผมเปลี่ยนได้ครับผม
เธอมันหลายใจอ่ะ
เป็นรักเดียวครับผม
เฮ้ย
ใช่ครับ ลุงเอาสองก้อนได้ไหม
คะ อ๋อมันไม่ได้ตรงไอ้นี่ค่ะไม่ได้ตรงรุ่น ใช่
ไก่หมู
มันไม่ได้ตรงใช่ค่ะไม่ตรง
ไก่
ไก่
รุ่น แฟนเปลี่ยนใช่ค่ะเพราะว่าอันที่ตรงรุ่นตกของ แฟนแฟนพ่นสีให้แล้วมันตกของ ใช่ค่ะ
เอาไก่เอาแยกน้ำ
แยกน้ำเนาะ
เฮ้ยใส่ไปเลยลุง
เฮ้ย เห็นไหมแกมันหลายใจ
ใส่เลยเนาะ
ไม่ลืมไงว่ามันเป็นอันนี้ไงปกติกินแต่ข้างใน หนูโอนตังก่อนเดี๋ยวหนูลืมเดี๋ยว
ครับ
อ๋อใช่ลุง
หนูคุยเพลิน
วันนี้กินอะไร
หนูก็เพลิน
ขอบคุณครับสาวสวยใจดีครับผมให้ร้อยหนึ่งครับผมเป็นพยานด้วยครับ
ให้หนูใส่เองใช่ไหม
เจ้าตัวนี่มองขวางนะ
ทำตาหวานเสร็จเลย
โอ๊ยมีกล้องด้วย
ใช่ไป
แล้วเขาก็เห็นว่าเราหลุด
ลุงหมู
หมุน
อันนี้ลุงหลุดละไม่ใช่เราละ
เออเห็นสาวสวยหน่อยไม่ได้เลยรถรถหวบเลย
ใจดีไม่ไหวเลยใจดี
คุณ
ขอบคุณ
ไม่ไหว
ลุง
ครับ
เลย
ขอบคุณครับสาวสวย
ไป ไปขอเงินเมีย
คุณพี่เอาเส้นอะไรดีครับ
ขออีกพริกมา
อ่า
ตักเลยนะ
ครับผมตักได้เลยช่วยกันทำมาหากินสาวสวย ลุงพลลุงพลสั่งก่อนได้ทีหลัง
อ๋อไม่เป็นไรลุง
งั้นลุงพลก็สั่งที่หลังดีจะได้ไม่
โอ้ยลืมบอกเส้นน้อยโถ
อุ้ย
เอาใหม่ก็ได้ครับสาวสวย
ลุงไม่เอาแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมผมคิดตาม
ลุง
ครับผม
ลุงอะจำไว้หมดอะรอบหน้าใส่เส้นน้อย
ขอบคุณค่ะ
ลุงพลรู้หมดเลย
แปดล้านช้อน
โพส TikTok ตัดพึกเลยนะพี่ครับ
เดี๋ยวเอาไปลง
ก็เห็นความ
สักพักหนึ่งคุณแจ็คได้โพส TikTok
เหรอ
เออเจอประจำ
ติดตามด้วยเหรอ
ติดตามดิเออลูกค้าประจำคนนั้น แต่เมื่อก่อน มันขึ้นมาอันนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ติดตามอะไอที่ลูกค้าเรียกแล้วขับเลยอะ
อ๋อครับ
นั่นแหละคน
มันใส่อะไร
นี่เนี่ย
เราได้ทำพลาดแล้ว ในอีกไม่ช้า
ยังนึกไม่ออกว่าหมูกับไก่เอาอะไรดี
ครับมงคล
ยัง ยัง
ครับสุดหล่อ
เอา
บะหมี่บะหมี่ไก่แห้งมะระ
เฮ้ย ผมแต่งผิดไป
อย่าตะโกนดังๆรักนะกังสดาครับผม
อังสดาลุง
ฮะ
รอลิงรอลิง
โอ้โหอีกหน่อยเขาจะไม่ให้เข้าเลยครับผมเรียกผิดเรียกผิด
ลุงไม่ใช่คนแรก
บะหมี่แห้งไก่ครับผม